สวัสดีครับผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการตรงไปตรงมา ประจำวันอังคารที่ 30 เดือนพฤศจิกายน 2564 กับผมจำนงค์ไชยมงคลนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตมา พูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับคงจะมีท่านผู้ชมที่เป็นแฟนๆรายการ นะที่จัดรายการอยู่นั้นเข้ามาจัดรายการร่วมกัน โดยการพูดคุยแสดงความคิดเห็นผ่านรายการตรงไปตรงมานะครับเนื่องจากว่าวันนี้แต่ละท่านก็ติดภารกิจ นะท่านอดิศรเพียงเกษก็ยังประชุมพรรคอยู่ นะท่านสสสมคิดเชื้อคงนะก็ติดภารกิจในการประชุมพรรคเช่นเดียวกันผมเองก็เพิ่งเดินทางมาจาก สภาผู้แทนราษฎร ในการประชุมคณะกรรมาธิการ วิสามัญแก้ไขกฎหมายเรื่องฟอกเงิน นะครับคือหลักการในการแก้ไข กฎหมายฟอกเงินเนี่ยเดี๋ยวนี้กำลังจะมีการพิจารณากัน นะซึ่งสภาผู้แทนราษฎรได้รับหลักการในวาระที่1แล้ว ก็มีการพิจารณาในวาระที่2ในชั้นกรรมาธิการวิสามัญ ผมก็เป็นโฆษก คณะกรรมาธิการ วิสามัญคณะนี้อยู่ นะครับแล้วก็เป็นกรรมาธิการวิสามัญด้วย ก็ถ้าท่านผู้ชมมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการฟอกเงิน เทคนิคการฟอกเงิน นโยบายการฟอกเงินเดี๋ยวนี้ความผิดฐานฟอกเงินตามพรบ การฟอกเงินมีถึง28มูลฐาน จากกฎหมายเดิมเมื่อประมาณปี 2542 ความผิดปปง.นั้นมีเพียง7ฐานความผิด นะครับโดยไปเน้นเรื่องยาเสพติดไปเน้นเรื่องทุจริตคอร์รัปชันไปเน้นในเรื่องของค้ามนุษย์อะไรต่างๆแต่เดี๋ยวนี้เอาไปเอามาเผลอแป๊บเดียวนะครับ ความผิดที่อยู่ในเครือข่าย นะอยู่ในเงื่อนไขของกฎหมายปปง.นั้นมีถึง28มูลฐาน ก็จะมีการแก้ไขกฎหมายในลักษณะของการคุ้มครองสิทธิ์ ของผู้มีส่วนได้เสีย นะแล้วก็คุ้มครองสิทธิ์ของผู้เสียหายนะผู้มีส่วนได้เสียอย่างเช่นกรณีที่ปปง.ไปยึดทรัพย์สิน เสร็จแล้วปรากฏว่าทรัพย์สินที่ถูกยึดนั้นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นของคนที่มาได้เงินมาโดยผิดกฎหมาย แต่อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเงินที่เขามี ใช้เงินของเขาโดยสุจริต นะอันนี้ก็จะกลายเป็นผู้มีส่วนได้เสีย กฎหมาย ฟอกเงินก็จะออกมาคุ้มครอง นะออกมาคุ้มครองนี้คือหลักการที่กำลังพิจารณาอยู่ส่วนในเรื่องของผู้เสียหายนะที่ เกิดขึ้นจากความผิด ในมูลฐานฟอกเงินเนี่ยนะครับ จากนี้ไปนะครับถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่าน นะกฎหมายฟอกเงินนั้นก็จะเป็นลักษณะการเอาเงิน หรือเอาทรัพย์สิน นะที่ปปงยึดได้มาเนี่ย เอาไปคืนให้กับผู้เสียหาย เขาเรียกว่ามีบุริมสิทธิ์คือมีสิทธิ์ที่เหนือกว่าคนอื่น คือพูดง่ายๆยึดทรัพย์มาขายทอดตลาดได้ก็เอาเงินไปคืนผู้เสียหายนะแทนที่จะตกเป็นรายได้ของแผ่นดินอันนี้โดยหลักการผมเองก็เห็นด้วยนะครับแต่ยังจะต้องมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายผมก็ถามในกรรมาธิการ นะวิสามัญวันนี้แหละครับมีกรรมาธิการในส่วนของปปงที่มาชี้แจงอย่างเช่นว่า กรณีที่เงินบริจาค นะเงินบริจาคให้วัดก็ดี ซึ่งมันมีคดีตัวอย่างหรือเคสตัวอย่างก็คือวัดธรรมกาย ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับ เครดิตคลองจันทร์สหกรณ์น่ะ มีการยักยอก มีการฉ้อโกงมีการยักยอกกันแล้วเอาเงินไปบริจาคให้กับวัดธรรมกาย นะก็หลักพันล้าน สุดท้ายศาลก็ พิจารณาบอกว่านะฮะมีส่วนหนึ่งประมาณ500ล้านแล้วก็เอาไปสร้างโดม นะเอาไปสร้างโดม ปรากฏว่าโดมก็ไม่ได้สร้างที่500ล้านแต่มันสร้างหลายพันล้าน เอาไปเอามาปรากฏว่าเงินที่เอามาสร้างเป็นเงินที่มีคนเอามาบริจาค แล้วนะเงินที่เอามาบริจาคคือเงินที่มีการยักยอกหรือฉ้อโกงจากเครดิตคลองจันทร์ สุดท้ายศาลก็พิพากษาให้ ยึดทรัพย์ปปงยึดทรัพย์อันนี้คือตัวปัญหาก็หยิบยกกันขึ้นมาครับ หยิบยกกันขึ้นมาผมก็เลยหยิบยกมาบอกว่าเอ้า อย่างสมมุติว่านะครับใครไปยักยอกเงินมาไปฉ้อโกงเงินมาแล้วเอาเงินไปถวายวัดล่ะ นะเอาเงินไปถวายวัด แล้วก็อยู่ดีๆปรากฏว่าเอาจับได้ว่าคนนี้ฉ้อโกงเงินมาหรือยักยอกทรัพย์มาหรือชิงทรัพย์มาหรือปล้นทรัพย์มาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ แล้วเอาไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารแล้วล่ะเอาไปซื้อดินสร้างวัดแล้วล่ะ <laughs> เอาอย่างนี้มันจะยึดได้ด้วยเหรอ นะครับก็ตายดีครับถูกไหมฮะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของรายละเอียดที่จะต้องมาพิจารณากันว่าการคืนเงินให้กับผู้เสียหายโดยใช้กฎหมายปปงนั้นเนี่ยนะครับมันจะสามารถแก้ปัญหา หรือว่าสร้างความยุติธรรมได้จริงหรือไม่ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับกฎหมายตามความผิดมูลฐานของปปงนั้นเนี่ยนะมีถึง28มูลฐานก็เรียกว่าแทบจะครอบจักรวาล แล้วคุณจะเอาเจ้าหน้าที่ที่ไหนมาบริหารงาน นะปปส.เขาชี้แจงปัจจุบันมีพนักงานอยู่ประมาณ500กว่าคน ซึ่งถ้าจะว่ากันจริงๆแล้วนะครับถ้าจะมาทำงานใหญ่ระดับนี้มันไม่พอหรอก ก็จะกลับกลายเป็นว่า แทนที่จะแก้ปัญหาจะเป็นเรื่องของการสร้างปัญหาหรือเป็นการสร้างความหวังให้กับประชาชนหรือไม่อันนี้ก็เลยไปประชุมนัดที่2นะในการพิจารณากฎหมายหรือแก้กฎหมายปปง.
นะครับหลักการโดยหลักๆก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้คือไปคุ้มครองผู้เสียหายคุ้มครอง ผู้มีส่วนได้เสียที่สุจริต แล้วก็เสียค่าตอบแทนหรือเสียเงิน นะแล้วก็ไปดูในเรื่องของการบังคับคดี นะจะมีการแก้ไขกฎหมายเรื่องการบังคับดีนะฮะเนื่องจากว่าการบังคับคดีนั้นเนี่ยนะฮะ นะก็ยังเป็นปัญหาอย่างเช่นที่ผมว่าเนี่ยอย่างกรณีวัดธรรมกายอย่างเนี้ย นะปรากฏว่าเงินที่เอามาบริจาคเป็นเงินยักยอก นะเป็นเงินฉ้อโกงประมาณ500 ล้าน แต่ไปยึด โดมทั้งหมดตั้ง 4-5 พันล้าน ก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าเอ้าแล้วยังไงล่ะ แล้วคนอื่นเขาเคารพศรัทธามาบริจาคเงินโกงไม่เครดิตแล้วไปยึดของเขาทั้งหมดหรืออันนี้คือสิ่งที่จะต้องแก้ปัญหาในเชิงกฎหมายกันต่อไป วัดสามารถเอาเงินมาคืนได้ไหม500 ล้านอย่างนี้เป็นต้นแต่กฎหมายเดิมยังไม่มีนะครับ คือเอามาชดใช้ตรงนี้ไม่มีก็คือต้องยึดหรือต้องขายนี่แหละครับคือกระบวนการที่จะต้องแก้ไขกันต่อไป นะว่าทำยังไงที่จะสร้างประโยชน์หรือจะสร้างความยุติธรรมได้ดีและได้มากที่สุด นะวันนี้ก็เลยเอามาเล่าสู่ท่านผู้ชมเผื่อว่าท่านผู้ชมมีประเด็นดีๆ นะครับอยากจะนำเสนออยากจะแนะนำผม ผมก็เป็นโฆษกกรรมาธิการอยู่แล้วนะครับก็จะได้นำสิ่งเหล่านี้แหละครับเอาไปปรับปรุงแก้ไข หรือว่านำแนวคิดของท่านแต่เรามองแล้วมันเข้าท่าแฮะ นะครับเราก็ เข้าใจครับแม้เราจะเป็นกรรมาธิการ แต่ว่าในความเป็นจริงไม่มีใครรู้หมดนะครับ หลายๆเรื่องที่มันเกิดปัญหาขึ้น นะฮะอย่างกรณีไปยึด ทรัพย์ อาบอบนวดนะเห็นไหมแล้วก็อาบอบนวดเขาก็บอกเขาก็ได้รับใบอนุญาตแล้วไง อยู่ดีๆไปยึดทรัพย์ในปปง.ทำไมล่ะ ยึดไปเขาก็เจ๊งดิอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นรายละเอียดที่ จะต้องมาพิจารณากันต้องอาศัยความหลากหลายจากความคิดของพี่น้องประชาชนนะครับก็ขออนุญาตมาเล่าสู่กันฟังก่อน เรามาเล่าสู่กันฟังนะครับก็คงจะต้องพิจารณากันไปหลายนัดประชุมทุกๆวันอังคารนะครับ นะอังคารเช้า อังคารเช้าอันนี้ก็เอามาเรียนท่านผู้ชมถึงความคืบหน้าในการพิจารณากฎหมายของสภาผู้แทนราษฎร เอาละมาประเด็นวันนี้ท่านผู้ชมครับ คือประเด็นที่ตั้งขึ้นมา เป็นเรื่องของการทำถนนนะ ที่เป็นข่าวคราวดังๆอยู่ณเวลานี้เนี่ยนะครับคือชาวบ้านเขาไปร้องเรียน นะร้องปปช.นะในเรื่องของการทำถนน เอาไปกลางท้องนาวันนี้ผมพูด TikTok เป็นภาษาเหนือ นะกลางต้งคือกลางท้องนาท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะฟังภาษาเหนือนะครับคุยแบบสนุกสนุกก็ไปที่ TikTok จำนงชัยมงคลดร.จำนงชัยมงคลได้นะครับวันนี้เลยบันทึก TikTok ไว้นะเป็นภาษาสั้นๆคือปัญหาคืออย่างนี้ ไปสร้างถนนเข้าไปกลางท้องนา ยาวแค่เกือบ2 กิโลเมตร ตามข่าวนะครับเมื่อเช้าดูข่าวว่าใช้งบประมาณ8 ล้านเศษ แล้วก็ไปติดโซลาร์เซลล์บนถนนสว่างจ้าเลย ที่สำคัญคืออะไรไหม ทำเป็นถนนแล้วไม่มีคนอยู่ คือทำไปก็ไปสุดดื้อๆเอาอย่างนั้นแหละครับ ไปสุดที่กลางท้องนาเอาดื้อๆอย่างนั้นแหละครับไม่มีอะไรเลย ชาวบ้านก็เลยบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้เป็นการใช้เงินของรัฐบาลที่ใช้แล้วไม่ก่อเกิดประโยชน์ หรือภาษาเขาเรียกว่าเป็นการใช้เงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนแบบสุรุ่ยสุร่ายหรือไม่ นะคือการจะทำถนนนั้นมันต้องสามารถ อย่างน้อยๆทำไปในหมู่บ้านและก็มีถนนที่จำนวนมากนะครับที่อยู่ในชนบท ไม่มีเงินงบประมาณยังเป็นดินลูกรังหน้าฝนทีไรก็โอ้โหนะครับชนิดที่เรียกว่าขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยหลังนี่แดงเถือกก็มียังมีอยู่นะครับยังมีอยู่เยอะ ทำไมไม่เอาเงินงบประมาณเหล่านั้นไปสร้างถนนในสิ่งเหล่านี้ อันนี้คือคำวิพากษ์วิจารณ์ของชาวบ้าน และ แม้กระทั่งในจังหวัดยโสธรเนี่ยชลประทานที่ว่าเนี่ยเขาก็ยังมีถนนที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขเยอะแยะมากมาย แต่กลับไม่ได้ใช้เงินงบประมาณนั้นเอาไปทำที่มันเป็นประโยชน์ต่อประชาชน เอาไปสร้างถนน ไปทิ้งกลางท้องนาแบบดื้อๆเสร็จแล้วเมื่อวานเนี่ยเขาพยายามจะควานหาว่าหน่วยงานไหนกันแน่ เนื่องจากว่ามีป้ายรพช.เขาก็ถามไปที่อธิบดีรพช.อธิบดีรพช.ก็บอกไม่ใช่โครงการของรพช.เอาแล้วมีป้ายรพช.มาอยู่ทำไมฮะนะ ครับแรกๆถามไปที่กรมชลก็ปฏิเสธกันเอาไปเอามาถึงบางอ้อครับ ถึงบางอ้อ ว่าการสร้างถนนตรงนี้เนี่ยครับ เป็นของกรมชลประทาน เป็นเงินงบประมาณของกรมชลประทาน นะและกรมชลประทานออกมาชี้แจงบอกว่าลักษณะการทำถนนอย่างนี้นะครับไม่ใช่ถนนแต่เป็นการปรับปรุงคันคลอง ภาษาอย่างนี้ถ้าเป็นนักกฎหมายเขาเรียกตะแบงครับ <laughs> เขาเรียกตะแบง นะถนนเมื่อถนนคันคลองก็คือถนนนั่นแหละครับ ถนนแปลว่าอะไรล่ะครับลองไปดูคำจำกัดความของคำว่าถนนสิครับ นะไปดูหน่อยเปิดพจนานุกรมหน่อย ว่าถนนหมายถึงอะไร นะแล้วจะมาเลี่ยงบาลีบอกมันไม่ใช่ถนนแต่เป็นคันคลอง เรื่องของเรื่องคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีนโยบายในการแก้ปัญหาเรื่องยางราคาถูก นะ แล้วก็ท่านผู้ชมคงจำได้ในสมัยน่าจะเป็นช่วงคสช.นะครับช่วงการยึดอำนาจ ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแก้ปัญหาตั้งแต่ตัดต้นยาง นะยางราคาถูกตัดต้นยางตัดไปตัดมาตัดยังไงปรากฏว่ายางก็ยังถูก จนกระทั่งเขาแซวกัน7 โลร้อย6 โลร้อย นะนั่นคือน้ำยาง แล้วก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มีนโยบายบอกว่าเอาละนะครับให้เอาน้ำยางไปทำถนน พูดง่ายๆนะครับคือการใช้เงินเนี่ยมันโดยไม่คำนึง ว่าเอ๊นะครับมันจะไปใช้ประโยชน์อะไรขออย่างเดียวขอให้เอาน้ำยางไปใช้ ถนนบางเส้นนะครับอย่างถนนดีๆนะครับไปขุดไปขูด นะไปฉาบหน้า นะเพื่อที่จะใช้ยางแอดฟัน นะหรือยางมะตอยหรือยางอะไร ซอยๆอ่ะ นะฮะที่เขาตั้งชื่อใหม่กัน นะ พาราซอย ยางพาราซอยอะไรต่างๆนี่นะครับก็เพื่อจะใช้น้ำยาง นะเพื่อที่จะให้ยางนั้นมีราคาสูงขึ้นแต่ความจริงคือเงินภาษีอากรพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นนะครับ เอาไปทำถนนกันแบบอีลุ่ยฉุยแฉก สุดท้ายนะครับกรมชลก็ออกมายอมรับว่าอันเนี้ยเป็นการปรับปรุงคันคลองแต่ ถ้ามีภาพนะครับโชว์ซะหน่อยก็ดีสวยหรูเลยครับ นะสวยหรูเลยอันนี้เขาเรียกว่าคันคลอง <laughs> แล้วผอ.กรมชลที่ไหนที่น่าจะเป็นของที่ ยโสธรเนี่ยนะครับก็ออกมาชี้แจงนะครับว่า งบประมาณเหล่านี้นะครับไม่ใช่มีที่ยโส นะคือตอบสนองนโยบายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโอนะครับอันนี้ขนาดที่เดียวเนี่ยปาเข้าไป8 ล้าน ถ้าไปดูคันคลองทั้งประเทศผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าสมมติว่าทำถนนคันคลอง แล้วมันไป ผ่านที่ชาวบ้านหรือไปผ่านบ้านคน สามารถใช้ประโยชน์ใช้สอยกันได้อันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ถ้าไปทำถนนแบบโดดๆพุ่งไปกลางท้องนา นะครับปรากฏว่าถนนมาก่อนนะ น้ำยังไม่มาคลองยังไม่มา สิ่งเหล่านี้มันก็เลยมองเห็นว่ารัฐบาลใช้เงินงบประมาณของแผ่นดินนะครับมันสมประโยชน์หรือไม่ มันสมประโยชน์หรือไม่ควานไปควานมาปรากฏว่าเป็นงานของกรมชล นะครับอันนี้ก็คือ เราจำเป็นจะต้องเอามาสะท้อนกัน ว่ามันจำเป็นเหรอครับทำคันคลองที่ไม่มีคนนะครับไม่มีคนใช้เนี่ย นะแล้วใช้เงินงบประมาณไม่ใช่น้อย และที่หนักกว่านั้นคือไปติดโซลาร์เซลล์ ไปติดโซลาร์เซลล์ลงไปกลางท้องนาครับ <laughs> ติดโซลาร์เซลล์ไปกลางท้องนา ผมก็แม่ ชาวบ้านก็บอกว่าจะไปติดทำอะไรล่ะครับ ไอ้โซลาร์เซลล์พอตะวันใกล้จะตกดินไฟมันก็ทำงาน นะกลางวันมันก็ชาร์จแบตกลางคืนมันก็ทำงานกลายเป็นว่าไฟตามท้องนาสว่างจ้า ชาวบ้านก็มาร้องเรียนบอกว่าไอ้ไฟสว่างมันทำให้ข้าวเนี่ยนะครับ มันไม่เป็นไปตามฤดูกาล คือมันไม่ตั้งท้องมันไม่ออกรวง มันเลท นะเพราะอะไรเพราะการไปทำอย่างนี้คุณไม่ได้ศึกษาธรรมชาติ คุณไม่ได้มองผลกระทบสักแต่ว่าใช้เงินงบประมาณของแผ่นดินให้มันหมดไป สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือสิ่งที่ เราจะต้อง ออกมาพูดมาคุยกันเยอะๆเพราะเงินงบประมาณของแผ่นดินกู้มา 1.9 ล้านล้านที่ผ่านมา วันนี้ถามท่านผู้ชมว่า มีอะไรเป็นน้ำเป็นเนื้อบ้างไหมครับ 1.9 ล้านล้านเนี่ยแก้ปัญหาโควิดแก้ปัญหาเศรษฐกิจ แก้อะไรได้บ้างครับ 1.9 ล้านล้านที่ประชาชนนั้น ต้องแบกรับภาระหนี้นะครับเห็นไหมภาพนี้มันท่านผู้ชมนะอันนี้แหละครับ คือถนนที่กรมชลก็บอกว่านี่เป็นคันคลองคลองเล็กนิดเดียวนะครับ นะคลองเล็กนิดเดียวแต่ถนนได้ใหญ่กว่าคลองความจริงคลองมันต้องใหญ่กว่าถนนนี่ครับ แล้วแม่นะครับจิ้งหรีดกลัวจะหลงทางไงก็ไม่ทราบครับมีเลนอย่างดีเลยฮะ นะมีเส้นขอบมีเส้นกลาง <laughs> เขากลัวจิ้งหรีดกลัวจิ้งโก่งฮะ กลัวจะหลงทางหรือเปล่านะครับหรือกลัวงูเลื้อยไม่ตรงทางหรือเปล่านะอันนี้คือตัวปัญหาที่เราจะต้องพูดกันว่าการใช้เงินงบประมาณแผ่นดินนั้น จะต้องใช้ให้สมเหตุสมผล ไม่มีใครว่านะครับไปทำถนนถ้ามันได้ประโยชน์ แต่ทำถนนในลักษณะอย่างนี้แล้วมาตะแบงอยู่บอกว่าอันนี้ไม่ใช่ถนนแต่เป็นคันคลองท่านผู้ชมลองดูสิครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าถนนหรือเขาเรียกว่าอะไร นะเขาเรียกว่าอะไรเมื่อกี้ภาพเมื่อกี้เนี่ยขออีกภาพหนึ่งก็อีกทีก็ได้อย่างนี้เขาเรียกว่าถนนหรือเขาเรียกว่าคันคลองครับ ปรากฏว่าพอข้าว มันไม่ออกรวงตามฤดูกาล ชาวบ้านไปร้องเรียน นะกรมชลก็ออกมายอมรับนะครับบอกว่าเอาละจะรื้อ แผงโซลาร์เซลล์ นะจะรื้อแผงโซลาร์เซลล์ว่าอย่างนั้นนะ ปัญหาคือว่าการติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือการรื้อแผงโซลาร์เซลล์ มันก็คือเงินภาษีอากรพี่น้องทั้งสิ้น นะมันก็เงินภาษีอากรทั้งสิ้น ผมดูข่าวเมื่อเช้าที่ไหน8 กิโลก็มีนะ นะครับแต่ว่าเอาจะกี่กิโลก็แล้วแต่การทำถนนนั้นจะต้อง ประชาชนได้ประโยชน์ใช้เงินงบประมาณแผ่นดินนั้นจะต้องใช้อย่างเขาเรียกว่าใช้อย่างระมัดระวังเพราะว่าประเทศไทยเราไม่ได้รวยนะครับ วันนี้ยังต้องกู้หนี้ยืมสินเขาอีก เนี่ยสมัยประชุมเนี่ยยังจะเปิดสภาเนี่ย จะต้องกู้อีก 1.5 ล้านล้าน ภาระหนี้ครัวเรือน เมื่อวานมั้งผมดูดุสิตโพลที่เขาไปสำรวจประชากร ปรากฏว่าโดยเฉลี่ยแล้ว หนี้ครัวเรือนต่อ1ครัวเรือนโดยเฉลี่ย1,240,000โดยประมาณ นั่นก็แสดงว่าประชาชนคนจนจนลงจนลงครับ นะแล้วเอาเงินไปใช้ลักษณะอย่างนี้อันนี้ก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของปปช.ในการที่จะต้องสอบสวน นะกันต่อไปว่างานนี้นะครับ มีอะไรบ้างหรือไม่ และก็ไม่เชื่อว่าน่าจะเป็นแค่งานนี้ และที่สำคัญก็คือว่านโยบายของรัฐบาล ท่านต้องคำนึงด้วย ไม่ใช่สักแต่ว่าขอให้ราคาขึ้นเอาไปเทลงน้ำก็ได้ นะเอาไปราดกับอะไรก็ได้ ไม่ใช่นะครับโครงการที่นำเสนอเนี่ยผมเห็นหลายโครงการ บางทีเสนอโครงการแบบ มันไม่รู้จะเสนออะไรก็เสนอกันขึ้นมาเสร็จแล้วก็อนุมัติโครงการไป นะเสร็จแล้วก็เอาไปใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรมากมายเลย นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่นะเป็นเรื่องฉาวอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันขออนุญาตใช้คำว่าฉาวเลยล่ะ นะเนื่องจากว่าสื่อสนใจเยอะเรื่องนี้ นะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารู้บ้างหรือเปล่า ว่าคำสั่งทุกคำสั่งที่ท่านสั่งออกไป มันเสียหายกับประเทศหรือไม่ คำสั่งโดยเฉพาะยิ่งคำสั่งในยุคคสช. ทุกคำสั่งที่ท่านสั่งออกไปเยอะแยะนะครับ ในกฎหมายก็มีเยอะ นะในกฎหมายที่ กำลังพิจารณาอยู่นะมีการแก้ไขนะโอ้ยนะครับคำสั่งคสช.คำสั่งคณะปฏิวัติเยอะเลยครับ นะมันต้องล้างกันอีกหลายๆเรื่องนะครับคำสั่งคณะปฏิวัติไม่ควรอยู่ในกฎหมายไทยแล้วนะเวลานี้นะอาจจะต้องมาปรับปรุงแก้ไขกันต่อไป นะครับอันนี้ก็คือประเด็นเรื่องคลองสาวโจนะครับวันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะวันนี้ขอหยิบสักเรื่องสองเรื่องกันแล้วกันนะครับคือกรณีคุณสุเทพเทือกสุบรรณโรงพัก396โรงพัก นะโอ้คดีนี้นานมากหนุ่มครับนานมาก นะเป็นคดีอื้อฉาวอีกคดีหนึ่ง ในสมัยที่สุเทพเทือกสุบรรณอยู่พรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็ มีโครงการ396โรงพัก นะพูดง่ายๆสร้างโรงพักใหม่ สร้างไปสร้างมาสร้างกี่ท่าไหนไม่รู้ครับมารวบสัญญาอยู่ที่สัญญากลาง สุเทพเทือกสุบรรณคุมเอง แต่ที่แน่ๆปรากฏว่ามีโรงพักจำนวนไม่น้อยร้างครับ ร้างเนื่องจากว่าผู้รับเหมาทิ้งงาน ต้องเสียเงินงบประมาณแผ่นดินอีกจำนวนไม่น้อยณเวลานั้น นะก็มีข้อสังเกตหลายๆเรื่องอย่างเช่นว่าแต่เดิมกระจาย สัญญาออกไปตามภาค แต่สุดท้ายไม่รู้คุณสุเทพเทือกสุบรรณเลขากปสนะกกปสเนี่ย ทำมีท่าไหนไม่รู้ครับ ก็เลยเอามารวมสัญญา เขาก็เลยมองเป็นเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ นะ แล้ว สุดท้ายปปช.ก็มีการยื่นฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดียานักการเมืองผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะเมื่อวานนี้ นะ วันนี้ดินะครับไม่เมื่อวานวันนี้ นะที่ศาลฎีกาก็มีการนำตัวนายสุเทพเทือกสุบรรณนั้นไปยื่นฟ้องต่อศาล นะครับแล้วก็ศาลก็คงจะนัดพิจารณาต่อไปประเด็นนี้เป็นเรื่องสนใจนะครับ เงินใช้หลายพันล้านเหมือนกัน และสุเทพเทือกสุบรรณบอกว่าเอาละงานนี้เขาอาจจะรอด เขาต้องรอด จะรอดหรือไม่รอดผมเห็น ศาลฎีกาแผนกคดีนักเมืองหลายคดีนะครับ นะหลายคดีที่ไม่รอดนะ แม้กระทั่งคดีสนามฟุตซอล วิรัตรัตนเศรษฐ์อันนี้ก็ฟ้องไปแล้ว สุเทพเทือกสุบรรณก็ฟ้องไปแล้ว นะแล้วแต่ว่าจะแขวนพระดีขนาดไหนนะครับ <laughs> อยู่ที่จะแขวนพระดีขนาดไหน นะว่าอาจจะรอดหรือไม่รอดผมก็อยากให้สิ่งเหล่านี้แหละครับมันเป็นตัวอย่างในการทำคดีที่ คือคนทุจริตคอร์รัปชันกินบ้านกินเมืองโกงบ้านโกงเมืองถ้าใครเป็นนะครับถ้าใครเป็น มันไม่ควรจะมาลอยหน้าลอยตาลอยนวลอยู่ในแวดวงของการเมือง หรือแวดวงอยู่ในสังคม มันต้องดันไปอยู่ในคุกครับ พวกนี้ต้องเอาไป ขน ของเน่าของเหม็นนะฮะ <laughs> ขนของเน่าของเหม็นก็ยังว่านะครับไปอยู่ในเรือนจำบุคคลเหล่านี้ก็ไม่ได้ขนของเน่าของเหม็นนะเพราะเนื่องจากว่า พวกทุจริตคอร์รัปชันมักจะมีสตังค์ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ เป็นนักการเมืองอยู่ในกลุ่มการเมืองก็ที่ทุจริตคอร์รัปชันมันควรจะขนไปอยู่ในเรือนจำ นะครับอันนี้ไม่ได้ว่าเจาะจงไม่ถึงใครนะครับ นะงั้นศาลฎีกาแผนกคดียาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ต้องทำหน้าที่เหล่านี้ได้ถึงที่สุดผมจะคอยติดตามต่อไปนะครับแต่เรื่องนี้นานมาก นะเป็น10 ปีผ่านมามั้ง นะเพิ่งจะมาฟ้องสุเทพเทือกสุบรรณนี่แหละครับ แต่เดิมทราบว่าอัยการรู้สึกจะสั่งไม่ฟ้อง นะไม่รู้เหตุผลกลใดนะครับ สุดท้ายปปช.ก็เลยฟ้องต่อศาลฎีกาเอง อันนี้ก็เป็นลักษณะของการถ่วงดุลอย่างหนึ่ง นะที่กำหนดอยู่ในกฎหมายของปปช.นะครับหมายความว่าถ้าส่งเรื่องให้พนักงานอัยการแล้ว พนักงานอัยการสั่งไม่ฟ้อง ถ้าปปช.เห็นว่าคำสั่งของพนักงานอัยการนั้นยังขัดหรือแย้งหรือไม่ถูกไม่ต้องหรือไม่ชอบไม่ควรปปช.ก็มีสิทธิ์ที่จะนำคดีนั้นขึ้นสู่ศาลเอง ได้ นะครับแต่ปัญหาว่าฝีมือ นะในเรื่องของการต่อสู้คดีหรือการว่าความปปช.มีหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าคนที่ชำนาญในการต่อสู้คดีคนที่ชำนาญในการที่จะ ขึ้นโรงขึ้นศาลน่าจะเป็นของพนักงานอัยการ นะครับก็เป็นพัฒนาการทางด้านกฎหมายอีกอย่างหนึ่ง นะที่เป็นการถ่วงดุลระหว่างปปช.กับพนักงานอัยการ นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนื่องจากว่าประเด็นข่าวไม่มีอะไรมาก แล้วก็คู่สนทนาติดภารกิจไปหมด ผมก็ขออนุญาตเข้ามาในระยะเวลาสั้นๆเดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกว่าแม่ตรงไปตรงมาเลื่อนอีกแล้ว <laughs> ก็เห็นใจนะครับแล้ววันพรุ่งนี้เป็นวันหวยออก วันนี้หวยแพง วันก่อนผมจัด TikTok ผมก็แซว นะแซวผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่มีการเลือกตั้งนายกอบตและอบตทั่วประเทศออกมาแถลงบอกไม่พบการซื้อเสียง โอ้ผมก็เลยทำเป็น TikTok แซวนะครับบอกว่าหาบ่ปะคือหมายความว่าหาไม่เจอ ขนาดหาการซื้อสิทธิ์ขายเสียงหาไม่เจอแล้วจะไปหายาเสพติดจากที่ไหนหรือจะไปหาโจรผู้ร้ายยังไงหรือ นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็น วันนี้เช่นเดียวกันนะครับไปดูเรื่องของนี่แหละ การใช้เงินงบประมาณของกรมชลการสร้างถนนตะแบงว่าไม่ใช่ถนนเป็นคันคลองคันคลองมันเดินไม่ได้หรือยังไง คันคลองมันรถวิ่งได้หรือเปล่า นะครับคันคลอง เมื่อทำเป็นถนนมันก็เป็นถนนนะครับและมันก็เป็นคันคลองด้วย และมันก็เป็นถนนด้วย อย่าตะแบงครับ นะบรรดาคนตะแบงทั้งหลายแหละปวชสอยให้เป็น สอยให้เป็นครับพวกตะแบงทั้งหลายแหละก็ออกมารับตรงๆนะครับว่าทำถนนแต่พื้นดินตรงนั้นมันเป็นคันคลอง ก็เลยปรับปรุงคันคลองเป็นถนนเอาไม่ตรงไปตรงมาอย่างนี้นะครับ จะมาเลี่ยงบาลีนี่ไม่ใช่เป็นการทำถนนแต่เป็นการทำคันคลองปรับปรุงคันคลอง คันคลองเนี่ยนะครับแม่นะครับลาดยางอย่างดีมีติดโซลาร์เซลล์เนี่ย นะอย่าไปตะแบงครับ นะอย่าไปตะแบงครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่แสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์กดติดตามขออนุญาตดูนะครับเนื่องจากว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยดูคอมเมนต์ไม่ค่อยได้นะฮะ นะครับมันมีอยู่เครื่องเดียวสตังค์ก็ไม่มีเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันก็ย่ำแย่ ซื้อหวยก็ไม่ถูก <laughs> ซื้อเลขก็ไม่รวยซื้อหวยก็ไม่ถูกประชาชนก็มีความหวังวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้คงจะ มีความหวังอีกความหวังหนึ่ง นะที่ประชาชนหันไปซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อหวยแทน นะจะไปคาดหวังจากรัฐบาลนะครับถ้าดูจากการใช้เงินงบประมาณของแผ่นดินแล้วปัญหาคืออะไรท่านผู้ชมรู้ไหมฮะ ปัญหาก็คือกู้มาเท่าไหร่ นะครับกู้มาเท่าไหร่ก็ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะครับ ถ้าความคิด ลักษณะการใช้เงินเป็นแบบนี้กู้มาเท่าไหร่ภาระหนี้ตกกับประชาชนแต่ผลงานเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอันนี้ต้องออกมาสะท้อนกันนะครับผมจำนงไชยมงคลขออนุญาตใช้เวลากับท่านผู้ชมเป็นแค่นี้ก่อนเนาะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ YouTube ได้ครับสวัสดีครับ